วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง บายครูอุ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนชาวไทย ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนบอกความสำคัญของสิทธิและเสรีภาพได้ สอง นักเรียนยกตัวอย่างสิทธิและเสรีภาพของประชาชนชาวไทยได้ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปดูคลิปวิดีโอเพื่อเรียนรู้ในเรื่องสิทธิและหน้าที่กันเลย ไปกันเลย
รัฐธรรมนูญได้ขยายการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเพิ่มมากขึ้น สิทธิ การได้รับการศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย สิบสอง ปี การได้รับบริการสาธารณสุขของรัฐ ผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มารดามีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐทั้งก่อนและหลังคลอดบุตร ผู้มีอายุเกิน หกสิบ ปีที่ไม่มีรายได้เพียงพอแก่การดำรงชีพ และผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐ เสรีภาพ ประชาชนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนา การแสดงความคิดเห็น การติดต่อสื่อสารถึงกัน การประกอบอาชีพ การรวมกันเป็นสมาคม สหกรณ์ สหภาพ องค์กร ชุมชน หรือหมู่คณะ การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ การจัดตั้งพรรคการเมือง และสื่อมวลชน มีเสรีภาพในการเสนอข่าวสาร หรือแสดงความคิดเห็นตามจริยธรรมในการประกอบอาชีพของตน สิทธิหรือเสรีภาพใด เมื่อยังไม่มีการออกกฎหมายใช้บังคับ ประชาชนหรือชุมชนก็สามารถใช้สิทธิหรือเสรีภาพนั้นได้ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ประชาชนที่ได้รับความเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพ หรือจากการกระทำความผิดอาญา มีสิทธิได้รับการเยียวยาหรือช่วยเหลือจากรัฐ เพื่อป้องกันไม่ให้มีการออกกฎหมายเพื่อจำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนเกินสมควร รัฐธรรมนูญได้กำหนดหลักในการออกกฎหมายไว้ว่า กฎหมายนั้นต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินไป และต้องไม่กระทบศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของรัฐจึงควรศึกษาเรื่องดังกล่าวให้มีความรู้ความเข้าใจ เนื่องจากรัฐมีหน้าที่ทำให้สิทธิและเสรีภาพของประชาชนเป็นจริง โดยประชาชนไม่ต้องร้องขอ หากรัฐไม่ดำเนินการหรือละเลย ประชาชนมีสิทธิ์ติดตามหรือเร่งรัดการทำงานของรัฐได้ และสามารถฟ้องร้องได้หากรัฐไม่ทำหน้าที่นั้น
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆนะคะ